อ่ะเข้าหมดจับซิง ครั้งที่ไหนไม่รู้ละ ปกติเดิมทีอ่ะถ้าจับซิงอ่ะเขาจะพูดถึงธาตุทั้งห้า เอาแบบง่ายๆกันนะแบบง่ายๆทำความเข้าใจแบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ ห้าธาตุ ก็คือปฏิกิริยาที่มัน เกิดก่อเกิดหรือควบคุมมันหรือว่ามีการบั่นทอนที่เรียกว่าถ่ายเท นั้นไอ้คำที่เราเรียกว่าจะเป็นบั่นทอนว่าจะเป็นถ่ายเทอย่างเงี้ยมันก็จะมีความหมายของมัน เช่นถ้าเราพูดถึงธาตุดิน ก็คือที่รวมสรรพสิ่งถูกไหม ดินโดยส่วนใหญ่ก็จะกำเนิด เพราะว่ามันเป็นแร่ธาตุหรือสายแร่ที่มันอยู่ข้างในคือโดยความหมายหยาบๆก่อนจะเป็นสายแร่ก็ได้เป็นแร่ธาตุก็ได้ส่วนการที่มันจะไปกำเนิดว่าเป็น แร่ธาตุหรือเป็นสายหรือเป็นตัวสายแร่เนี่ยหรือเป็นตัวธาตุเนี่ย เช่นโลหะเช่นเหล็กแบบเนี้ยมันต้องไปดูว่าในโป๊ยเหยียบมันวิ่งไปเป็นพลังไหน เช่นดิถีพลังบวกวิ่งไปพลังบวกอย่างเงี้ยถ้าเป็นโดยชื่อของเขาเขาเรียกว่า เจซิง เจซิงก็คือกำเนิดจากตัวเองเนี่ยกำเนิดพลังเดียวกัน ถ้ากำเนิดต่างพลังเรียกเซียกัว อันนั้นคือลงลึกชั้นที่สอง ชั้นแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าห้าธาตุเนี่ยมันมีการก่อเกิดแบบนี้โดยที่มันจะมีลูกผสมอยู่ในตัวเรียกว่าแบบหยาบ แบบหยาบนะยังไม่ลงดีเทลเหมือนขับรถไปส่งของเนี่ย มันก็เป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายอ่ะคือขับรถไปส่งของใครก็รู้ถูกไหมแล้วถ้าเกิดจะเอา detail ขับรถอะไร ส่งอะไร อ่ะถูกไหมเพราะอาชีพขับรถที่เราขับรถไปส่งของเนี่ยมันอาจจะเป็นเถ้าแก่ก็ได้อาจจะเป็นลูกน้องก็ได้ ซึ่งเราต้องไปดูว่าไอ้การที่ขับรถไปส่งของนี่เราเป็นคนส่งเองหรือลูกน้องไปส่ง เพราะว่าประโยคนี้ใครๆก็พูดได้ไงหรือ ขับรถไปส่งของเนี่ยอาจจะเป็นญาติของเราก็ได้ ก็มันก็ไม่จำเป็นต้องระบุว่าเป็นใครถูกไหมเพราะมันจะไม่ได้ลงดีเทลเพียงแต่มันเป็นคำชื่อเรียกแบบหยาบๆโดยความหมายมันก็จะประมาณนั้นก่อนเพราะฉะนั้นตัวจับซิงเนี่ยมันพูดถึงปฏิกิริยาก็คือการถ่ายเทออกถูกไหมอันนี้คือสารตั้งต้นอยู่ตัวบน ไปข้างหน้าเนี่ยคือออก เหมือนหยินหยางอันนี้คือเข้า ออกมีทั้งดีมีทั้งเสียเข้ามีทั้งดีมีทั้งเสียขึ้นอยู่กับตัวประธาน หรือตัวดีถีสมมุติว่าดินคือดีถี ไม่รู้ละจะเป็นโบหรือกี้ไม่รู้ละแต่มันคือดินเนี่ย นั้นตัวประธานที่มันเป็นดีถีเนี่ยถ้ามันออกแล้วเรารู้ว่าเขาแข็ง คือเราตรวจจับได้ว่าดวงเนี่ยมันแข็งแล้วมันมีการออกก็แปลว่าอะไรดีถูกไหม มันระบายออกก็แปลว่ามันเครียดอยู่มันอึดอัดอยู่ก่อน พอมันระบายออกมันก็เลยกลายเป็นโล่งกลายเป็นเบาสินค้าที่อยู่เต็มโกดังปุ๊บมันขายไม่ได้พอมันระบายได้มันก็แปลว่ามันได้ตังค์ ถูกไหมไอ้คนดวงอ่อนไม่มีสินค้าขาย หรือไม่สามารถเอาของเข้ามาได้ไม่มีทุนถูกไหมเพราะตัวเองเนี่ยอ่อนแอถ้าเติมเข้ามาเท่ากับตัวเองมีทุนเพราะตัวเองแข็งแรงขึ้น
อืม
ตัวดีทีก็เปรียบเสมือนต้นทุนที่มันมีอยู่ที่มันจะเข้าหรือมันจะออก
อืม
เราเรียก demand supply อ่ะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่องเกี่ยวกับการเวลาอันนี้ก็คือ ก่อน ถูกไหมอันนี้คือหลังถูกไหมก่อนก็คือก่อนเราเกิดหลังก็คือหลังเราเกิด หรือเราจะเรียกว่าอ้าว อันเนี้ยเข้าคือหลังก็ได้ก็มันคือช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว
อืม
ส่วนอันนี้ก็คือข้างหน้าอันนี้คือข้างหลัง แล้วแต่ว่าตัวดีถีที่มันฟ้องว่าเป็นหยินหรือเป็นหยาง แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้คนเนี้ยมันคิดก่อนหรือมันทำก่อน หรือมันทำก่อนแล้วมันค่อยคิด
อืม
เข้าใจความหมายที่ผมพูดไหมยกตัวอย่างแบบเนี้ย อันเนี้ย
อืม
ถ้าอันนี้อ่อนหรือแข็งนะแจ้
หนึ่งสอง แข็ง
นะ
สามสามแต้มลบ
สามลบ
ใช่เหรอ
สามลบไอ้ถ่ายเท
ลบหนึ่ง
ใช่เหรอแจ้
หนึ่งสองสามสี่
อ่อนจนแข็ง
สี่ลบ สี่ลบหนึ่ง
ใช่เหรอลืมละแจ้ลืมละ
สี่ลบหนึ่งเหรอ เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
มีอีกเปี้ยเป็นสาม
อีเปี้ยเป็นสาม
ข้างล่างรู้หนึ่ง
แล้วก็
ลบบีออกหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่มีสี่งงว่าเกินไป
ไม่ เดี๋ยวคุณกิตยังไม่เรียนไม่เหรอ
ผมฟังในคลิปอาจารย์มา
ก็จะเป็น
ฟังในคลิป
โอ้ สี่
ก็คือ
สี่
นี่คือหนึ่งในฤดูกาลถูกป่ะ
หนึ่งในฤดูกาล
เพราะเขาเป็นดีถี
อืม
งั้นมันหนึ่งในฤดูกาลในฤดูกาลก็คือเกิดแข็งแรงเสื่อมโทรม
อืม
เสื่อมโทรมไม่ได้แปลว่าตายถ้าตายมันต้องถ่ายเทก็คือหักไป
อืม
เหมือนเรามีคนเข้ามาในบ้านเราทะเบียนบ้านเราอ่ะ ถูกไหมคนเข้ามาในทะเบียนบ้านเสื่อมโทรมคือคนแก่
อืม
ดังนั้นจำนวนคนในบ้านยังอยู่ครบไหม
ก็ยังครบอยู่
ยัง
ครบถูกไหม
ครบ
โอ้
แต่ว่าถ้าเกิดตายมันต้องคัดชื่อออก
อือฮะ
อืม
หลักการเดียวกันเลยนะถ้าตายต้องคัดชื่อออกทีนี้ยังไม่ตายอยู่ในบ้านเพียงแต่คนแก่ทำงานได้ไหม
ทำได้
ได้ครึ่งเดียว
จะได้ขึ้น
ทำได้ไหมคนแก่ทำงานได้ไหม
ทำได้
ทำได้
ทำไม่ได้คนแก่ทำงานไม่ได้ก็มันเสื่อมโทรมไง
อ้าว อ๋อ
เกษียณเกษียณ
เสื่อมโทรมอ่ะคนแก่คนป่วยอ่ะ
ครับ
เกษียณ
เสื่อมโทรม
อ่า
เหมือนผมช่วงนั้นที่แขนหักอ่ะ ถูกไหมก็แปลว่ามีอยู่แต่ทำงานไม่ได้เพราะมันเจ็บป่วยหรือแก่
อืม
แต่มันยังไม่ตาย งั้นเมื่อก่อนตอนที่ผมหักใหม่ๆขนาดเอามือดันกำแพงยังไม่มีแรงเลยจะไปทำอะไรได้อะ จับไม้กวาดยังไม่ได้เลยที่คุณคิดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกวาดให้แล้วผมไม่ต้องเดี๋ยวผมกวาดไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่มีแรง
อืม
นั้นไอ้เสื่อมโทรมในการนับคะแนนก็ต้องให้คะแนนเขาด้วยเพราะมันจะไม่หัก
อืม
แต่พอผลสรุปสุดท้ายถ้ามันมีหนึ่งตัวไม่ได้มีสองตัวหมายความว่าเขาไม่ได้เกิดเดือนบี เขาไม่ได้เกิดเดือนบีถ้าเกิดเขาเกิดเดือนบีมันต้องเพิ่มเป็น 0.5 และ
อืม
0.5 อย่างนี้มันจะรวมเป็น
หนึ่ง
1ถูกไหม หรือเขามีซิงค์2ตัวก็รวมเป็น
หนึ่ง
1
หนึ่ง
แต่นี่มันมีแค่ขาเดียวไง มันก็นับเป็น 0.5 แต่ว่าเวลาคำนวณทั้งหมด
ตัดทิ้ง
เราปัด 0.5 ทิ้ง
ทิ้ง
อืม
มันก็เลยเหลือ3
ก็เหลือสี่
หนึ่งสองสาม แล้ว
ก็คือโง่
โง่สี่อาจารย์
โง่สี่
โง่4คะแนนก็คือ2 3 4ถูกไหม
สี่
ถ้ารวมสี่จุดห้าอ่
ไม่งั้นต้อง 4.5 ถูกป่ะ
4.5 ก็ตัดเหลือสี่
า ก็ตัดเหลือสี่
แต่ถ้าเกิดตัวอิ่วเป็นสุข
ชงกัน
ไม่ใช่อิ่วเป็นสุข
ก็ต้อง
เฮงเหรอ
อิ่วเป็นสุขเดี๋ยวจะอิ่วเป็นสุข
บวก
สุด
เอาฟังดีๆก่อนอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิด
0.5
ที่เป็นสุด
ฟังตามอาจารย์ทีละ step
ครับ
อ่า
ก่อน
ผมพูดอะไรลอง ตามผมก่อนถ้าสมมุติว่าอิ่วเป็นสุขสุขคือสามสมพงษ์ของธาตุ
ธาตุไฟ
เอียงโง่สุข
โง่สุข
ไฟ
เกิด
เกิด
แข็งแรงตาย
แข็งแรงเสื่อมตาย
หักไหม
เออไฟตาย
หักไหม
ไฟตายก็ควรหัก
อ่ะอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวสุขก็หัก1คะแนน
เอาแล้วมันเฮงกับบี
เดี๋ยวสิ
โอเคอาจารย์
เอา
ใจเย็นๆตามอาจารย์ก่อนอาจารย์พาตาม
หักหนึ่ง
โอเคโอเคครับ
อาจารย์ก่อน
ถ้ามันตายเขาผมบอกว่าเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างไงบีมันแค่เสื่อม
ครับ
เราเลยต้องบวกแต่ถ้ามันตายเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วถ้ามันตายมันต้องหักถ้าตัวนี้เป็นสุขเราก็ต้องหักถูกไหม
อืม
มันก็มีกฎเกณฑ์เพิ่มอีกที่ผมสอนไปก็คือถ้ามันชง เฮงชง ยกเว้นไม่ต้องหัก
อืม
ก็คือถ้าเป็นสุขอันนี้เราก็นับ 0.5 แต่ถ้านับ 0.5
ตัดทิ้งเลย
สุดท้ายมันก็หักอยู่ดีถูกไหม
ศูนย์
แค่นั้นเอง
อ๋อ
ทีละ step
ช้าๆไงอย่าเพิ่งคิดเลยผมเวลาผมพูดเลยพยายามตามคำพูดก่อน
ตามก่อนตามก่อน
ว่าผมจะพูดว่าอะไรแล้วพอผมพูดจบเสร็จปุ๊บค่อยมาวิจารณ์ว่าที่ผมพูดเป็นยังไง ไม่งั้นก็จะเขาเรียกอะไรดักคำที่ผมจะพูดอ่ะ แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้พูดตามนั้นก็แปลว่าอ้าวไปแล้วหลุดไปอีกแล้ว มันก็ช้าไง คือเมื่อก่อนเนี่ยผมได้เคล็ดลับนี้ก็เพราะผมอ่ะตอนเรียนกับอาจารย์ผมมาแล้วผมแม่นเพราะอะไรเพราะผมค่อยๆฟังเขาทีละคำนึกภาพตามเขาเลยนะเขาพูดเลยผมก็ไล่ตามเลยนะ ผมไม่ได้คิดล่วงหน้าเลยนะไอ้ที่คิดล่วงหน้าว่านี่ผมมีเป็นเข่งเลยอะ แต่ผมยังไม่ถามไง จบเมื่อไหร่เดี๋ยวว่าไอ้คำถามพวกนี้ผมจะยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลย มันก็เลยทำให้ผมแม่นไง แล้วก็อ๋อมันเป็นแบบนี้
อืม
หรือบางทีแบบพอเขาตอบปุ๊บอ๋อมันเคลียร์ทั้งเข่งเลยหายหมดเกลี้ยงเลยแบบเนี้ย ใหม่ๆผมก็เป็นอย่างเงี้ยอ๋อ ตายต้องหัก เอาละเฮงชงมีนู่นมีนี่ถามถามจนไอ้ที่ก็จะสอนข้ามเลย นี่ผมพูดถึงวิธีการนะของคนอื่นไม่รู้แต่ของผมใช้แบบนี้ โอเคนะเคลียร์นะเพราะฉะนั้นเราคุยกันเรื่องโหมดนี้นะจับทิ้งอยู่นะเพราะฉะนั้นในดวงเนี่ยเขามีถ่ายเทออกถูกไหม สมมติว่าดวงเนี่ยเรารู้ว่าเป็นดวงอ่อน
อ๋อ
ถูกไหมเพราะเราหักเรียบร้อยแล้วกลายเป็นดวงอ่อนถ้าอ่อนเขาถ่ายเทดีไหม
ไม่ดี
งั้นตัวบีดีไหม
ไม่ดี
ก็แปลว่ารั่ว
รั่ว
ถูกไหม
ถูก
ก็แปลว่าเขาถ่ายเทก่อนเขาระบายก่อนการระบายของคนมีต้องหลายวิธีคือ ไม่ว่าจะพูด ไม่ว่าจะด่าไม่ว่าจะบ่นไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะอยู่ก็ไม่ติดที่อะไรแบบเนี้ยเพราะมันไม่นิ่ง
อืม
ถูกไหมถ้าดีทีมันแข็งแรงมันจะนิ่งเหมือนรูปปั้นที่มันยืนแบบตั้งงานเหมือนท้าวเวสสุวรรณรูปปั้นที่ยืนตัวตรงถือกระบองแบบเนี้ย ถ้ามันอ่อนแอ มันก็เอียงโยกถูกป่ะเพราะว่าพื้นฐานมันไม่แน่น
อืม อืม
หรือถ้ามันแน่นเกินไปแทนที่จะเป็นรูปปั้นกลายเป็นภูเขาลูกหนึ่งที่เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณเลย
อืม
คือแบบไม่ขยับเลย ไม่มีสิทธิ์ขยับเลยเป็นรูปปั้นยังสามารถย้ายได้ถูกไหม
อืม
อย่างเราเป็นรูปปั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราพูดถึงรูปปั้น โดยมาตรฐานมันต้องโยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเกิดมันใหญ่จนกระทั่งกลายเป็นภูเขาติดพื้นรากงอกลงไปข้างล่าง มันก็ขยับไม่ได้ที่ภาษาเราทั่วๆไปที่เราเรียกว่ารากงอก
อืม
ไอ้นี่ขี้เกียจรากงอกแล้วไปไหนไม่ได้แล้วเหมือนต้นไม้อะ ถูกไหมมันมีทางเดียวคือต้องล้อมบางทีล้อมมันยังไม่ได้เลยรากมันลึกรอกแล้วเรียกรากมันงอกลึกไปจัด
อืม
ขี้เกียจมาก <coughs> บางคนจะกินยังขี้เกียจเลยผมไม่เจอบางดวงนะมันขี้เกียจกินขี้เกียจนอนขี้เกียจพูดประมาณมันมองมันเป็นตาแมว
ขี้เกียจไปหมดทุกอย่าง
ขนาดนั้นเลย
แล้วมันก็ดูหนังแล้วก็มันก็ดูหนังสือแล้วมัน ก็กินแล้วมันก็นอนขี้เกียจหมด
อืม
ตัวผอม ไม่ได้ตัวโตนะ ขี้เกียจจนผอมเพราะมันขี้เกียจหยิบนู่นหยิบนี่กิน
อืมอย่างนั้นเลย
ถ้ามันกิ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 นแล้วมันขี้เกียจมันก็อ้วนถูกป่ะ
อ่ะ
คนส่วนใหญ่ไปดูไม่พระก็เหมือนกันฉันไปเนี่ยทุกมื้อเนี่ย
อืม
วันละมื้อวันละมื้อเนี่ยทำงานไม่ค่อยทำเนี่ยก็ขึ้นแบบเนี้ย
อืม
เผลอแบบกลมใหญ่เลยอ่ะบางรูปที่เราเห็นนะ เพราะว่าไม่ค่อยกวาดวัดไงไม่ค่อยเดินจงกรมแบบเนี้ย มันก็โตขึ้น ช่วงไหนที่แบบเราทำงานไม่ค่อยเคลื่อนไหวเงี้ย ไม่ว่าดวงอ่อนหรือดวงแข็งนะแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็นั่งแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นั่งก็นอนไม่ค่อยไปไหนนะยังไงก็บวม ยิ่งพวกคอเหล้าคอเบียร์นี่ชัดเลย
อืม
เปล่งปลั่งมาก ถูกไหมล่ะก็มันกินแล้วมันบวมไงโดยความหมายมันก็เป็นประมาณนั้นนั้นโดยไอ้ตัวเนี้ยความหมายของจับซิงอ่ะพอมันถ่ายเทปุ๊บเนี่ยพอเรารู้ว่าอ่อนก็ถ่ายเทไม่ดี ถ่ายเทไม่ดีเราก็ไปดูว่ามันข้างบนหรือมันข้างล่าง ข้างบนแปลว่า
โอเคข้างบนแปลว่าการพูด
แปลว่าพูดถูกไหม